พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนา เพื่อสร้างสรรค์สังคม สนับสนุนโดย น้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด
พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมะให้สาธุชนทั้งหลายได้น้อมนำไปปฏิบัติตาม โดยมีเนื้อหาดังนี้ เรื่อง ผู้ใดปฏิบัติธรรม ผู้นั้นเห็นตถาคต ที่เราได้มาประสบพบโชคดีในเมืองไทย มีพระพุทธศาสนาละเอียดอ่อนด้วยคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าผู้ใดปฏิบัติธรรม ผู้นั้นจะเห็นพระพุทธเจ้า ผู้ใดอยากเห็นพระพุทธเจ้า ผู้นั้นก็ต้องปฏิบัติธรรม ผู้ใดอยากเห็นตถาคต ผู้นั้นต้องปฏิบัติธรรม เห็นอย่างไร ก็เห็นคำสั่งสอนอยู่ในจิตใจพระองค์ ก่อนจะเข้าสู่ปรินิพพาน พระองค์จึงกล่าวกับพระอานนท์ว่า อานนท์ เราเข้าสู่นิพพานแล้ว ตัวแทนของเราคือพระธรรมวินัย ตัวแทนของเรานั้นคือธรรมะที่สอนไป ถ้าท่านทั้งหลายมีศรัทธาเลื่อมใส มีจิตใจเป็นกุศล ก็ปฏิบัติธรรม ผู้ใดปฏิบัติธรรม ผู้นั้นเห็นตถาคต ผู้ใดเห็นตถาคต ผู้นั้นมีธรรมะประจำใจ และมีคุณพระพุทธเจ้า คุณพระพุทธเจ้านั้นคือพระปัญญาคุณ ท่านจะเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งปัญญา มีสติปัญญาดี เรื่อง สอนตัวเองได้ด้วยการภาวนา นอกเหนือจากนั้นแล้ว ถ้าท่านมีภาวนา ก็สามารถจะรู้เหตุผลว่าความดีความชั่วเป็นอย่างไร การภาวนานี้คือต้องการที่จะสอนตัวเองว่า ตัวเองมีทิฏฐิมานะเหลือเกิน สอนให้ละทิฏฐิมานะด้วยการสอนตัวเอง คนที่จะสอนตัวเองได้ ไม่ใช่ไปดูหนังสือ ต้องภาวนาให้มันเกิดเป็นตัวหนังสือขึ้นมาว่า ทำอย่างนี้มันไม่ดี ทำอย่างนี้มันดี จะบอกให้เราทราบได้ โดยรู้ได้เฉพาะตัวท่านเท่านั้น คนอื่นหารู้ไม่ ท่านทำชั่ว ใครจะไปรู้ได้ ตัวท่านเป็นผู้รู้ เสแสร้งท่านก็เป็นผู้รู้ สามารถจะเสแสร้งแกล้งกล่าววาจาพูดเท็จได้อย่างลงคอ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อได้อย่างน่าใจหาย เขาก็สามารถที่จะทำได้ ประเภทพวกนี้เป็นพวกไร้เหตุผล พวกไร้ปัญญา ไม่มีปัญญาประจำตน พวกนี้ขี้เกียจที่สุด ไม่สนใจขยันหมั่นเพียร ถ้าจะรู้ได้ผู้มีนิสัยปัจจัยจะแสวงหาแต่ความดีและสนใจปฏิบัติธรรม ถ้าหากไม่มีนิสัยมาแต่ชาติก่อน ไม่ต้องบังคับ เพราะบังคับนี้ไม่ได้บุญ จะเชิญมาบวชนุ่งขาว เนกขัมมะปฏิบัติ ถ้าไม่มีศรัทธาอย่ามาเลย มาคุยกัน มากล่าวร้ายป้ายสี อย่างนี้สร้างความดีไม่ได้ เป็นบาปไม่เป็นบุญ ไม่เป็นคุณประโยชน์แก่ตัวท่าน ถ้าท่านมาแสวงหาความดี ใส่ใจของท่าน ในการปกครองครอบครัว ปกครองตัวได้ ครอบครัวท่านจะมีสันติสุข มีความสนุกในการทำงาน สามีภรรยาก็ไม่ทะเลาะกัน คนมีนิสัยดีก็เป็นคนมีธรรมะ คนนิสัยไม่ดี ธรรมะมันไม่อยู่ด้วย ถึงจะเสกสรรปั้นแต่งอย่างไร ก็ไม่สามารถสร้างความดีกับเขาได้ คนประเภทนั้นเป็นคนประเภทขาดนิสัย ประเภทขาดปัจจัย ไม่ต้องบังคับ ที่วัดอัมพวัน เราจึงไม่เชิญชวนให้ใครๆมาปฏิบัติธรรมหรอก ใครมีบุญก็มาเอง สนใจก็ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าขาดการสนใจ นิสัยไม่ดี อย่าทำเลย มาสร้างบาปเสียเปล่าๆ ไม่เกิดประโยชน์ มาขัดข้องการบำเพ็ญสมณธรรมของคนอื่นเขาอีกด้วย มาเสียงเอ็ดเสียงดังเป็นบาป สถานที่ภาวนาเขาก็บอกไว้แล้ว สถานที่ภาวนาทุกคนเข้าไปแล้วต้องสร้างบุญสร้างกุศลให้แก่ตน ต้องการให้ตนเองมีความสุขความเจริญ อย่างนี้เป็นต้น ขาดนิสัยปัจจัย ปัจจัยก็ไม่มี นิสัยก็ไม่ดีด้วย ทำอะไรดีไม่ได้ อายุเขาก็จะสั้น ถ้ารักษาสมบัติมนุษย์ไว้ได้ก็คือการเจริญภาวนา มีกุศลกรรมบทสิบเป็นต้น
สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง